สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลลงทำการแข่งขันอย่างต่อเนื่องจึงคัดกันมาให้สองคู่เช่นเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจากสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตีสองในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสุดท้าย สวิตเซอร์แลนด์พบเยอรมัน โดยคู่นี้เยอรมันต่อครึ่งควบลูก ส่วน head to head ห้าเกมหลังสุดของคู่นี้ที่เจอกันเป็นสวิตเซอร์แลนด์ชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง ครั้งและเยอรมันชนะ สอง ครั้ง ส่วนผลงานทุกรายการ สิบ เกมหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์ชนะ สาม เสมอ หก แพ้ หนึ่ง เข้าวิน สี่ เสมอ ศูนย์ เสีย หก และจบสกอร์สูง สาม ครั้ง ส่วนทางด้านเยอรมัน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สอง เข้าวิน ห้า เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และจบสกอร์สูง หก ครั้ง คู่นี้เป็นเยอรมันที่ชนะมาแล้ว สอง เกมติดการันตีเข้ารอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่สวิตเซอร์แลนด์ขอเพียงแค่อีกหนึ่งคะแนนก็จะการันตีเข้ารอบตามเยอรมันไปเช่นกัน ซึ่งจากการที่ทัพอินซีเหล็กการันตีเข้ารอบแล้วเกมนี้น่าจะมีการ rotation ผู้เล่นตัวสำรองลงบ้าง ส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์น่าจะเล่นแบบรัดกุมเพื่อไม่แพ้ไว้ก่อน แต่ถึงจะมีการ rotation ตัวนักเตะแต่ทางเยอรมันน่าจะเล่นเพื่อเอาใจแฟนบอลในสนามในฐานะเจ้าภาพ และถึงจะเป็นตัวสำรองแต่คุณภาพนักเตะก็ยังดูดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์ชุดใหญ่อยู่หลายคน เชื่อว่าเยอรมันน่าจะปิดจ็อบสามนัดเก้าคะแนนเต็มในรอบนี้แบบไม่ยากเย็นนัก หนึ่งลูกมาแน่ลุ้นลูกที่สองไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นคืนนี้ขอฟันธง เยอรมันชนะสวิตเซอร์แลนด์สองประตูต่อศูนย์ ไปกันที่อีกคู่เวลา แปดโมงเช้าในศึกโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ รอบแบ่งกลุ่ม อุรุกวัยพบปานามา โดยคู่นี้อุรุกวัยต่อลูกครึ่ง คู่นี้ในประวัติศาสตร์เคยเจอกันมา สาม ครั้ง ซึ่งเป็นอุรุกวัยสามารถชนะได้ สาม ครั้งรวด ส่วนผลงาน สิบ เกมหลังสุดทุกรายการของอุรุกวัยชนะ ห้า เสมอ สาม แพ้ สอง เข้าวิน เจ็ด เสมอ ศูนย์ เสีย สาม และจบสกอร์สูง หก ครั้ง ส่วนทางด้านปานามา สิบ เกมหลังสุดชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม แฮนดิแคป แปด เกมหลังเข้าวิน สาม เสมอ ศูนย์ เสีย ห้า และ สิบ เกมหลังจบสกอร์สูง ห้า ครั้ง คู่นี้ด้านจอมโหดอุรุกวัยอดีตแชมป์รายการนี้ สิบห้า สมัยเกมล่าสุดเพิ่งอุ่นเครื่องชนะเม็กซิโกมาได้ สี่ต่อศูนย์ ส่วนผลงานตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่า สิบเก้า นะพวกเขาแพ้แค่ สอง เกม และชนะไปถึง แปด เกม แถมเกมรับพวกเขาก็แข็งแกร่งไปอย่างมากโดย เจ็ด เกมพวกเขาเก็บคลีนชีทได้ถึง ห้า นัด ส่วนปานามานี่จะเป็นการลงเล่นโคปาอเมริกาครั้งที่ สอง ในประวัติศาสตร์ ส่วนผลงานช่วงหลังก็ถือว่าดีใช้ได้เพราะนี่คือรองแชมป์โกลด์คัพเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และอันดับ สี่ ของคอนคาเคฟเนชั่นลีกฤดูกาลล่าสุด แต่ถ้านับเฉพาะผลงานในโคปาอเมริกาพวกเขาชนะแค่เกมเดียวจากการลงเล่น เก้า นัด และยิ่งเกมนี้ต้องมาเจอของแข็งอย่างอุรุกวัยบอกเลยว่ารอดยาก เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่ต่อทางฝั่งอุรุกวัยดีกว่า ฟันธงอุรุกวัยชนะปานามา สามประตูต่อศูนย์ และนี่คือวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ